ใจละเพราะยายจอเข้าไอ้นี่
พี่มีน เตี้ยไปหน่อยปะ
ฮะ
มันเหงียงไปหน่อย
ได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีไลฟ์นะมีไลฟ์
ครับผม
อ่ะสวัสดีค่ะเอามินทวิตนะ ต้องรอ ไม่เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงคะวันนี้จะได้ดูกันแล้ว เริ่มที่คุณก้าก่อนเลย
ก็ตื่นเต้นมากว่าจะทำให้ในหัวมันจะคิดว่าจะทำให้ได้กี่ยิ้มได้กี่หัวเราะได้กี่ฮาอะไรอย่างเงี้ยส่วนได้แบบได้เห็นหน้าน้องๆได้เห็นแน่ๆได้เห็นทุกคนเลย
อ่า
ได้เห็นทุกคน ยกเว้นออโต้วันนี้ยังไม่วันนี้อาจจะไม่มาแต่มาเป็นกำลังใจ
ได้เห็นวันนี้ไปแล้วตอนไหน
แต่
ถ้าให้พูดถึงดวงกับเธอนิยามคำนี้มายังไง แฟนๆจะได้อะไรบ้าง
ร่วมกับเธอเนี่ยอ่ะมันเมื่อกี้เลยที่พูดเลยได้รอยยิ้มได้ความสนุกสนาน
ครับ
ได้มิตรภาพได้ feel good ได้ความกลุ่มเพื่อนได้ความต่างๆ แล้วก็ได้ดูเขาจีบกันไปเรื่อยๆแล้วก็ เขาจีบกันเมื่อไหร่นะพัฒนายังไงนะแตกตัวหรือยังนะหรือว่ายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะลุ้นไปทางด้านนั้นแต่จริงๆไม่ได้มีแค่แบบได้รอยยิ้มนะก็สอดแทรกทุกอย่างเข้าไปด้วยแล้วก็คิดว่า เรื่องราวจาก EP 1จนไปถึง EP สุดท้ายเนี่ยก็จะหนักเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนาะหวังว่าทุกคนจะดูแล้วก็สนุกสนานแล้วก็น่าติดตาม
เขาจีบกันเก่ง
ใช่นะ
เขาจีบกันเก่ง
ก็ต้องรอดูครับว่าจีบเก่งอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องเขาต้อง ต้องรอดูยังไงอ่ะพี่ตี
ต้องรอดูยังไง
ก็ต้องรอดูว่าจีบเก่งหรือเปล่าเออก็น้ำหยดลงหินทุกวันจริงๆนะ
อ๋อ ผิดบอกว่า
พี่มันออกไปดิ
หินบอกว่า
ผิดบอกไปดิ
เปียกกิโลเปียก
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อชีวิตจริงครับ
อ่ะ อ่ะยังไงคะคุณป้าจีบเก่งไหมคะ
ก็น่าจะนะอ้ามกันขนาดนี้
เนี่ยอุตส่าห์ให้คุณก้าอยู่ตรงกลางเลยนะ
อ่า
ก็ต้องถอยให้เนาะ
ค่ะ
กระแสมันแรงนะตอนนี้
เด็ก
ก็คิดว่า ก็ดูเขาจีบไปวันๆสุดท้ายก็คิดว่า นั่นแหละก็คิดว่ามันเป็นความสุขต้นปีที่ดูมันดีกับมันดีบ็อกจะมอบให้ทุกคน ถ้าถามว่าทำงานกับน้องเป็นยังไงบ้าง ก็มีหลายรสหลายชาติเลยล่ะ มีหลายรสหลายชาติฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าต้องลึกหน่อยต้องพยายามแบบหนูไหวไหมลูกหนูยังไงไหวไหมโอเคอีกนิดนึงเนาะ
อ่า
ฝั่งนี้ คนนี้เขาก็แบบ energy เขาก็จะแบบเก็บได้เขาก็จะเก็บ
อ่า
มันก็จะเก็บไว้ เนาะแต่ละวันเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะมี energy ไหมแต่เวลาทำงานเต็มที่นะก็เห็นเลยว่า energy ดีส่วนคนนี้ก็คือ
อ่า
ท่านเป็นหมอเป็นเรียนหมอฟัน ท่านก็จะมีความอ่านหนังสือท่านจะมีความต้องรีบกลับบ้านอ่านหนังสือนอนอะไรอย่างเงี้ยด้วยส่วนท่านนู้นจะเป็นท่านครูที่เป็นพี่สุดอันเนี้ยไม่ต้องดูแลมากเพราะว่าก็คือมอบหน้าที่ให้ดูแลน้องอีกทีนึง
ได้
เออ
เป็นทางนั้น
เอาฝั่งนี้ไม่ค่อยน่ากลัว
ส่วน ไม่เท่าไหร่
อ่าฝั่งนี้
ฝั่งนี้
ออโต้ต้องย้ายฝั่งเหรอ
ไม่ต้องย้าย ออโต้ก็อยู่ฝั่งนี้แหละ
เฮ้ย
ออโต้อยู่ฝั่งนี้แหละเพราะว่าอะไร คำเดียวไม่มีคำนี้เนี่ย
ไม่คือ
อย่าเพิ่งแก้ตัวไม่พูดอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคครับโอเค
ฝั่งนี้ก็จะมีความมี energy ฝั่งนี้เขาจะแกล้งกันด้วย แล้วก็ไปแกล้งฝั่งนี้ด้วยแกล้งฝั่งนี้ด้วยก็แกล้งทุกไปตลอดแต่ว่าก็เป็นการที่แบบสร้าง energy ให้ดี ถ้าอยากจะมีสมาธิฝั่งนี้ก็คนแบบช่วยจัดการให้ทุกคนมีสมาธิเช่นแบบตี ถ่ายก่อนตีทางนี้เรานู่นนี่นั่นส่วนพอจังหวะที่หยุดคัดอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนี้ก็จะแบบเหมือนอัดอั้นที่มีมาทั้งหมด ระเบิดออกมาพร้อมกับตะโกนแบบ ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คือคิดว่า บรรยากาศในกองอะไรก็สนุกสนานแหละเลี้ยงเด็กถ้าคิดว่าให้ก็เด็กลงด้วยตอนนี้งงตัวเองก็22
เฮ้ย
เฟชชี่เฟชชี่
ดูหน้าด้วย
จริง จริงๆพี่ก้าน่าจะประมาณ25
ปองงง งงไปหมดอ่ะมีเท่านี้ค่ะ
อ่ะใค รเป็นตัวตึงสุดในแก๊ง
ตึงฝั่งไหนคะมันมีหลายจึงมากเลย
เอาตึงแบบเราหนักใจสุด เราหนักใจ เสียงเพิ่มมาก่อนเสียงเพิ่มมาก่อน
นี่ถอยให้เลยเนี่ย
อ่ะถ้าหนักใจสุดเป็นอย่างนี้ทางนี้
ทำไมทุกคนหลบอ่ะ เสียงเพิ่มมาก่อน
โอ้โห
ก็
มาทีเออ
ดื้อ
ก็จะมีบ้างดื้อดื้อดื้อ ซนดีกว่าซนซน
เวลาเรียกตีโทนเสียงต้องเป็นยังไง
ตี
ไม่ ก็เรียกกี่เคยเรียกแบบจีจีนะ
เออ
จีจี
จี เองก็จีจี
มีโทนไหมแบบว่า
มันมี
อ่า
เคยเลี้ยงลูกอ่ะ
อ่า
มันมีลูกมันก็แบบจีจี
อ่า
ตี ตี
อ่า
ไอ้ตี
อ่ะแล้วถ้าเรียกพี่ป๋อล่ะคะ
ตี
เรียกปี
ทำไมน่ารักขนาด
แค่นี้มีแค่นี้
แค่นี้เลย
มีแค่นี้ตี อาจจะหนักเบา
อ่า
ตามไป
เวฟ
เวฟ น็อกอย่างเงี้ย
นี่คือ
เห็นไหม
โทนเสียงนี้เลย
ดูจากน้ำหนักเสียงก็รู้แล้ว
อันนี้ เอาจริงๆนะไอ้เวฟไอ้น็อต
โทนเสียงใครหนักสุด
อย่างเงี้ยบางทีก็มีขอโทษนะคะ เป็นลูกหมาหลายสายพันธุ์แล้วก็จะ มีใช้ศัพท์ที่น้องเข้าใจง่ายเช่นนิ่งคอย นิ่งนิ่ง นิ่ง
ผมเพิ่งเจอมาเลยวันเมื่อวานครับแบบว่าคือเกิดจากที่ผู้ช่วยผู้กำกับกำลังแบบว่าบีบอยู่แล้วทีก็ คอย คอย
ไม่ อ่า
เออ
ฝั่งนี้เขาจะเป็นลูก้ามองออกเลยพอเป็นผู้กำกับเราจะมองเป็นแบบดนตรีบ้างบางจังหวะพอหันไปนี้มันเป็นเพลงร็อกเพลงอะไรก็ไม่รู้พอหันไปนี้ดนตรีคลาสสิก
โอ้ย
เพลงร็อกคลาสสิกอย่างเงี้ย
มีคนหนึ่งที่สงสัย ออโต้ทำไมอยู่ฝั่ง
อ่า
ก็ไม่เบา
เสียงยังไงโทนเสียง
ไม่รู้
เวลาเรียกออโต้
เรียกลูก
เออเรื่อง
ลูกแม่เรียกลูกมานี่เดิน มานี่ หยุดอย่ามัวแต่สวยเดิน
อ่ะคนสวยค่ะ
ใช่
แปลว่าจริงๆความมันคล้ายๆอยู่ในกับ หลักกล้อง
อะไรขึ้นแต่ว่าสุดท้ายอ่ะโดยรวมของกองก็พยายามทำให้เด็กแบบมี energy ที่แบบสนุกแล้วก็มีความสุขเพราะก็รู้สึกว่าพอ happy life happy life แล้วมันจะ happy ไปทั้งหมดหมายถึงว่างานก็จะ happy ไปด้วยเพราะว่าเรากำลังทำซีรีส์ที่แบบ ส่งความสุข เพราะฉะนั้นทั้งกองอะไรก็มีความสุขกันหมดบางทีแบบกองเริ่มเครียดแล้วเราก็จะใช้วิธีการคือ ทุกคนเบรกกองก่อนเปิดเพลงแล้วทุกคนเต้น
อ๋อ
รวมช่างฟงช่างไฟด้วยนะทุกคนเต้นหมด
อ่ะคุณกล้าเต้นโชว์
ผมมันหลายได้หลายอันเลยอ่ะล่าสุดสเต็ปนารา
เฮ้ย อ่า
อ่า
ทำได้ไหม
ล่าสุดมี
มีอะไรครับ
อุ้ยไม่ได้เต้น
เอาจบแล้ว
เออ
จบ
เป็นพี่กาเต้นพี่กาเต้น
เต้นอะไรอ่ะ
ที่คิวอะนะ พี่กาเต้นกัน
อ๋อ แกมันเต้นเพราะทำสิ่งอะไรหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวรอดู
กอดีกว่ากอ
ที่รู้สึก
ให้คุณกล้าฝากบอกอะไรกับแฟนๆนิดนึงค่ะที่แบบ
อยากให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันเอาจริงๆอยากสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนทุกคนแค่เตรียมของมานั่งกินข้าวด้วยมานั่งกินข้าวด้วยไปด้วยเรียกเพื่อนมารวมกันแล้วดูแล้วสนุกแน่นอน น้องๆ acting ได้แบบสำหรับก้าก็ชื่นใจมากหมายถึงว่าน้องทำได้ดีในตัวก้านะก็ว่าน้องๆจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแล้วก็ เสียงหัวเราะ กับความแบบฟินกับ มันจะผสมรวมกันเป็นหนึ่งเลยก็รู้สึกว่าเคมีของตีป๋อก็คือดีมากๆอยู่แล้วแค่มองหน้ากันยังไงอย่างนี้ ตียังเกิดเองเลย มันก็จะทำให้ทุกคนแบบ happy
ใช่
ใช่ก็พยายามทำออกมาแต่ก็ยังยืนยันว่ามีซีนในนิยายเยอะมากๆที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าแค่เช็ค feedback มาว่าเขาอยากจะเห็นอะไรอะไรเงี้ยว่าอยากเห็นซีนอะไรก็ประมาณนี้นี่ก็ขยับไทม์ไลน์ของนิยายนิดหน่อยก็ปรึกษากันก่อนว่าขยับได้ไหมยังไงเนี่ย ทุกอันส่วน character ทุกตัวชัดเจนมากแล้วก็ตรงตามนิยายมากๆ trailer ก็จะมีคือช่วงแรกๆอาจจะมีการเสริมเข้าไปบ้างก็ดึงกลิ่นนิยายออกมาเข้าใส่ในประมาณ EP 1 2 3อย่างเงี้ยก็จะดึงกลิ่นเข้าใส่หลังจาก4เป็นต้นไปอย่างเงี้ยเหมือนเราหลุดเข้าไปในนิยายเลยแล้ว ยิงยาวเพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกๆด้วยอย่างเงี้ยก็เห็นแท็กเห็นอะไรเห็นแท็กแฮชแท็กใน X หรือว่าเห็นใน reaction ใน TikTok ก็ชื่นใจมากเลย เทรนก็ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางทีมีเทรนแต่ว่า เราก็ดูในเทรนเนาะแต่พอเราไปพิมพ์คำว่าด้วงกับเธออะเรายังเห็นอีกเยอะเลยแบบเหมือนแบบเขาภาษาแฟนคลับที่พูดกันเขาเรียกว่าอะไรนะบัคเกอร์ ไปต่อ
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ ก็มีต่อนะคะ